ที่เมืองปากห้วยหลวงตรงนี้นะครับ มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรกับ องค์ย่านะครับเพิ่นนะครับ ก็สิได้ ตามความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ได้โชคหลายเพิ่นก็เลยได้มา เฮ็ดหอโรงให้ องค์เจ้าแม่สองนางเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยกับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่สองนาง เดี๋ยวสิพา ท่านผู้ชมเข้าไป กราบไหว้สักการะนะครับ บูชานะครับ ขอพรกับองค์เจ้าแม่สองนางนะครับ นี่นะครับอ่า ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นมาเฮ็ดหอโรงให้ใหม่นะครับ นำผ้าม่านนะครับเนาะฝนพารวยมาก็เพิ่งจะมาเห็น ผ้าม่านใหม่นะครับ เพราะว่าก็บ่ได้มาดนแล้วนะครับ มาเห็นผ้าม่านใหม่ แต่ว่าก่อนสิเข้าไป หาองค์ย่าเพิ่นฝนพารวย เห็นตัวเลขแล้วเด้อท่านผู้ชม เห็นตัวเลขแล้วนะครับ น่าจะเป็นงวดนี้นะครับ เพราะว่า งวดที่ผ่านมานี่ฝนพารวยมาก็ยังบ่ทันได้มีศาลตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้เราก็สิเฮ็ดใหม่เด้อนี่ครับนี่ นี่นะครับเนาะตรงนี้เพิ่งจะทำใหม่นะครับเพิ่นได้โชคได้ลาภหลายเพิ่นเลยมาเฮ็ด ขึ้นให้ใหม่นะครับ แต่ว่าเห็นตัวเลขแล้วท่านผู้ชมที่ รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สิได้เห็นไปพร้อมกันกับฝนพารวยนะครับ เอานะครับเนาะ นี่เด้อท่านผู้ชม นี่นะครับตัวเลขนะครับ สองสี่ห้าแล้วก็สองห้าหก สองสี่ห้าแล้วก็สองห้าหกนะครับ น่าจะเป็นตัวเลขที่ เพื่อนได้โชคได้ลาภแล้วนี่นะอันน่าจะเป็น ตัวเลขต่องวดนะครับ น่าสิเป็นตัวเลขต่องวดนะครับสองสี่ห้า แล้วก็สองห้าหกเด้อท่านผู้ชม นะครับ น่าจะเป็นตัวเลขต่องวดนะครับ เพราะว่า ทีมสร้างเพิ่นที่เพิ่นมาเฮ็ด นะครับหอโรงให้องค์เจ้าแม่สองนางเพิ่นเพิ่นได้เขียนไว้นะครับห้อยเพิ่นเขียนไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวฝนพารวยก็สิพาท่านผู้ชมเข้ามา ข้างในกันจักหน่อยนะครับ เข้ามาข้างในกันสักหน่อยเด้อนะครับ อันนี้ก็สิเป็น โอ้นะครับก่อนเจ้าแม่เพิ่น นะครับ มาส่องตัวเลขกัน แต่ว่าเห็นตัวเลขธูปนะครับฝนพารวยเห็นตัวเลขธูปเด้อท่านผู้ชม นะครับ เห็นตัวเลขธูป นะครับ โอ้มีอ่างน้ำมนต์พร้อมนะครับ เข้ามาก็มีอ่างน้ำมนต์พร้อม แต่ว่าตัวเลขธูปเดี๋ยวค่อยเบิ่งโอ้มีตัวเลขธูปพร้อมเด้อท่านผู้ชม นะครับนี่นะครับ แล้วพาท่านผู้ชม ชมอันนี้จักหน่อยนะครับแล้วก็จั่งมาเบิ่งตัวเลขธูปนะครับ นานๆครั้งนะครับฝนพารวยเข้ามา เข้ามายามใดได้ตัวเลขนำไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมยามนั้นนะครับ ได้โชคได้ลาภไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ยามนั้นนะครับเนาะ โดนๆเที่ยฝนพารวยเข้ามากะมีโชคมีลาภโลดนะครับ ได้โชคได้ลาภไปฝาก ท่านผู้ชมทางบ้านโลดนะครับ นี่นะครับ องค์เจ้าแม่สองนาง นะครับ ผู้ใดเข้ามา ณสถานที่เมืองปากห้วยหลวงตรงนี้นะครับ มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรกับ องค์ย่านะครับเพิ่นนะครับ ก็สิได้ ตามความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ สัญญาณคลื่นบ่ค่อยดีเด้อท่านผู้ชม สัญญาณคลื่นบ่ค่อยดีนะครับ เป็นจั่งใดน้อครับ สัญญาณภาพชัดเจนหรือเปล่านะครับ สัญญาณคลื่นบ่ค่อยดี หมุนจุนลุนจุนลุนอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิ เข้ามาเบิ่งตัวเลขธูปเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขธูปนะครับ สี่เจ็ดสามนะครับ ตัวเลขธูปสี่เจ็ดสาม นะครับ ตัวเลขธูปสี่เจ็ดสามเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขธูปสี่เจ็ดสามนะครับนี่นะครับ ตัวเลขธูปสี่เจ็ดสาม นะครับนี่ นะครับตัวเลขธูปสี่เจ็ดสาม นะครับ ที่ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ โอ้นะครับเขามากอะ มา เห็นตัวเลขธูปเลยนะครับ สาธุนะครับ แสดงว่าองค์เจ้าแม่เพิ่นสิประทานโชคประทานลาภให้นะครับ เพราะว่า เข้ามาก็เห็นตัวเลขโลดนะครับ ฝนพารวยบ่ได้ขอยากเลยนะครับ แต่ว่า มายามใดนี่ได้ยามนั้นนะครับ มาสถานที่ตรงนี้นะครับ ได้ตัวเลขกลับยามนั้น หลายท่านนะครับ เอาตัวเลขธูปไปลงทุนนะครับฮานอยวันนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นฮานอยเป็น ก็ลองเอาไปลงทุนเด้อท่านผู้ชม แล้วก็เอาไปลงทุนรัฐบาลได้นำนะครับเนาะ เอาไปลงทุนรัฐบาลได้ด้วยลงลงทุนฮานอยได้ด้วยเด้อท่านผู้ชม นะครับก็พิจารณาเบิ่งนะครับ มักชอบก็ค่อยตาม นะครับ คันบ่มักก็ผ่านเด้อท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชม นะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอานะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาให้การติดตามรับชมทางช่องนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งติงๆนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆของทางช่องเด้อนะครับ